นายอภิชัยช่วยสมบูรณ์ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาประมง จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรัง สมรสกับนางหทัยรัตน์สืบยี่สัน สมาชิกในครอบครัวมีห้าคน นายอภิชัยช่วยสมบูรณ์ ดั้งเดิมนั้นเป็นคนจังหวัดพัทลุง ทำงานเป็นลูกจ้างช่วยกิจการของพี่เขย คือเพาะพันธุ์ลูกปลาน้ำจืดทุกชนิดออกจำหน่าย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงได้ย้ายกลับบ้านภรรยาที่บ้านบางใหญ่ อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอยู่หลายปี จึงได้พบกับนายอเนกจิวรัตน์ เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาไร่นาสวนผสม จึงได้ศึกษาแนวคิดหลายอย่างจากนายอเนก ปัจจุบันนายอภิชัยช่วยสมบูรณ์ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาปฏิบัติในการทำไร่นาและเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่ของตนเองจนประสบผลสำเร็จ
กิจกรรมไร่นาสวนผสม ในพื้นที่ ที่กับผมทำอยู่ทุกวันนี้ครับเป็นกิจกรรมแบบผสมผสานซึ่ง ทำตามสนองพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดย นำ คำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาปฏิบัติจริง ทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการ ทำนาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และก็การประมง กิจกรรม ทั้งหมด ต้อง ต่อเนื่องเชื่อมโยงและก็เป็นกิจกรรมที่เป็นแบบผสมผสานหมุนเวียนใช้พืช และก็ทุกสิ่งทุกอย่างในการทำกิจกรรม ในพื้นที่เนี่ยมาเชื่อมโยง เป็นเครือข่ายโดยพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น ผม ทำนา ปุ๋ยที่ใช้ก็ใช้เป็นปุ๋ย พืช หมักแล้วก็ใช้เป็นปุ๋ยจากมูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมูลแพะที่เลี้ยงไว้ มูลไก่ไก่ ที่เลี้ยง ไว้แล้วก็ นำมาใช้ในแปลงนา แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เรามาทำปุ๋ย แล้วก็ไป ใช้ทำเป็นแก๊สใช้ในครัวเรือน ส่วนสัตว์ต่างๆที่เรา ได้เลี้ยงเนี่ยก็นำ นำอาหารการกินมาให้กินโดยใช้วัฏจักรของธรรมชาติเลี้ยงเกื้อกูลกัน ที่ดินของผม เป็นสวนปาล์มบางส่วน การเลี้ยงแพะผมก็ยกตัวอย่างว่าเลี้ยงแพะเนี่ย ปกติเขา เป็นเป็นกิจกรรมของฟาร์มเนี่ยก็จะใช้อาหารแล้วก็ เป็นการตัดหญ้า หาหญ้าจากทางถิ่นมาให้กัน ส่วนของผมเนี่ยผมจะใช้เกี่ยวกับ ทางปาล์ม เวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิต จากต้นปาล์มเนี่ย ทางมันส่วนมากเนี่ยทางของต้นปาล์มเนี่ย เกษตรกรทุกท่านเนี่ยจะทิ้งให้ สูญเปล่าไปโดยไร้ประโยชน์ ผมจึงเล็งเห็นว่า ทางปาล์มเนี่ยนำมาประยุกต์ให้ ทางสัตว์นี้กินได้โดยที่ผมเลี้ยงแพะไว้ก็ให้แพะกินส่วน ทางที่เหลือเนี่ยผมก็เข้าเครื่องบด ย่อย เอาไปใส่ไว้ใต้โรงเรือนของคอกแพะแล้วก็แพะอยู่ข้างบนก็มูลแพะก็ตกร่วงลงมาทับผสมกับเยี่ยวกันโดย อย่างอัตโนมัติในตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการ ย่อยสลายเนี่ยก็จะเป็นการใช้น้ำหมักชีวภาพซึ่งหมักขึ้นมาเอง ไปรด ราดเพื่อให้การย่อยสลายเนี่ยมันรวดเร็วยิ่งขึ้น กิจกรรมทั้งหมดของผมเนี่ย ผมขอแนะนำเป็นรายละเอียดอย่างนี้นะครับ เป็นกิจกรรมเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะทำเป็นกิจกรรมหนึ่งไร่หนึ่งแสน คือในหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ย หมายถึงว่า ในหนึ่งไร่เนี่ยกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยทำภายในหนึ่งปีต้องเป็น เม็ดเงิน หนึ่งแสนบาทในวงจรการการกิจกรรมตัวนี้ก็มีทั้งหมด กิจกรรมก็มีการปลูกข้าว การเลี้ยงปลาในร่องน้ำ มีทั้งเลี้ยงปลาในกระชังและก็เลี้ยงปล่อยตามร่องน้ำ มีการปลูกพืช ผักต่างๆทั้งปลูกบนดินและก็ไร้ดินไร้ดินก็เช่นผักพวกไฮโดรโปนิกพวกผักสลัด ผักคะน้าผัก กาดขาว ผักกวางตุ้ง ผักทั่วไปหลายชนิดที่ปลูกนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดไข่ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เชื่อมโยงกันนี้นำมาประยุกต์ใช้ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันซึ่งสามารถทำให้ ครอบครัวของผมเนี่ยอยู่มาได้อย่างสมบูรณ์ทุกวัน ก็เพราะว่าได้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้ชี้นำเลยนำมาใช้ กับชีวิตจริงจึงได้เห็นผลประโยชน์ ตอนนี้ที่บ้านก็ได้ทำกิจกรรม หลายอย่างแล้วก็ได้ มีโอกาสปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้เข้าร่วมโครงการ ครบรอบหกสิบพรรษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาซึ่งก็ถือว่าเป็นเกียรติให้กับครอบครัวและตัวเองอีกโครงการหนึ่งอีกและก็อีกอย่างหนึ่งได้สนองนโยบายของทางภาครัฐก็คือคสช.ซึ่ง ทาง ตัวกับผมเองที่ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับไร่นาสวนผสมนี้ก็ได้นำ พืชผลผลิต ทุกสิ่งที่อยู่ในพื้นที่ดินตรงนี้นำมาใช้โดยไม่ ทิ้งให้สูญเปล่า ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้เกื้อกูลกันได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น ผักที่เราเก็บแล้วพอเหลือเศษผักเราก็เอาไปให้เป็ดกิน และอีกส่วนหนึ่งก็เหลือก็ไป ทำเป็นน้ำหมัก และซึ่ง ก็ สามารถให้เห็นได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราทำเกษตรผสมผสานนี่สามารถเชื่อมโยงและก็ ช่วยเหลือครอบครัวสำหรับครอบครัวที่ทำเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ได้จริงๆ ซึ่งที่บ้านผมก็โอกาสดี ก็ได้มีแก๊สไว้ใช้เองด้วยก็แก๊ส ก็ได้มาจากมูลสัตว์ก็เป็นมูลแพะมูลไก่
ในปีที่ผ่านมาสำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้คัดเลือกแปลงไร่นาสวนผสมของนายอภิชัยช่วยสมบูรณ์เกษตรกรหมู่ที่สี่ตำบลบางนาสีอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่เป็น Smart Young Smart Farmer แล้วก็ได้พัฒนาไปเป็น ต้องการพัฒนาไปเป็น Smart Farmer ซึ่งมีกิจกรรมหลากหลาย แล้วก็สามารถที่ว่าจะพัฒนาเป็น Smart Product Smart Group และก็ Smart Product ได้ซึ่งมีผลิตภัณฑ์หลากหลายที่จะ เป็นตัวอย่างเป็นที่เรียนรู้เป็นที่เผยแพร่กิจกรรมให้กับกรมส่งเสริมการเกษตรต่อไปในอนาคตค่ะ
ส่วนกิจกรรมไร่นาสวนผสมของผมที่ทำอยู่ทุกที่บ้านอยู่ทุกวันนี้ก็ เมื่อได้ทำต่อเนื่องมันก็เกิดผลพวง เป็นเครือข่ายเชื่อมโยง อันดับแรกก็คือ ชาวบ้านในหมู่บ้านเราเองเนี่ยเมื่อเห็นผมทำแล้วมันเกิดประโยชน์ให้กับตัวเองและครอบครัวเขาก็ได้มาลอกเลียนแบบ นำไปปฏิบัติใช้เองในครัวเรือนซึ่ง ในหมู่บ้านของผมตอนนี้ก็เริ่ม จะทำกัน กิจกรรมสวนผสมเนี่ย ก็มีเริ่มกันทำสามสี่รายแล้วที่เห็นผลอย่างชัดเจนที่ผมได้ไป ให้ความรู้คอยประคับประคองในทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นการทำกิจกรรม แล้วก็อีก หน่วยอีกส่วนหนึ่งก็คือหน่วยงานต่างๆที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานไม่ว่าจะเป็นทาง ทางใต้ตอนล่างปัตตานีนราธิวาสอะไรก็มากันเยอะส่วนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานก็มาและที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมที่ถือว่าเป็นเกียรติกับตัวเองก็คือได้ เป็นบุคคลที่ ให้ความรู้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาในสถานนักศึกษาหลายๆที่หลายๆโรงเรียนในเขตของจังหวัดพังงา ซึ่งได้มาทำกิจกรรมกันที่บ้านไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าว การเพาะเห็ดการ เรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิกและก็การทำเกษตรผสมผสานกันอย่างลงมือกันทำอย่าง จริงจังอย่างที่แท้จริงครับ
จะเห็นได้ว่ากิจกรรมต่างๆนั้นสามารถสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีมีรายได้ ทั้งเป็นรายได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปี และกิจกรรมต่างๆก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
สินค้าที่ผลิตจากแปลงนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องตลาดจำหน่ายไม่ไม่พอนะครับเราก็ต้องมีการ ขยายผลแล้วก็ ให้แปลงข้างเคียงเข้ามาเป็นเครือข่ายนะครับเข้ามาเป็นเครือข่ายเพื่อที่จะได้ ขยาย พื้นที่ให้มีกิจกรรมเหล่านี้ มาก ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่านายอภิชัยเองนั้นก็ ก็เป็นวิทยากรที่สามารถถ่ายทอด ความรู้ให้แก่สมาชิกใกล้เคียงนะครับ ซึ่ง เราก็มี มีแผนการถ่ายทอด ความรู้นะครับ ถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรผู้สนใจนะครับผู้สนใจในบริเวณใกล้เคียงในต่างอำเภอ มาศึกษาดูงานแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ในกิจกรรมเหล่านี้เพื่อนำไป ไปปฏิบัติ ได้ อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็เป็นเกษตรกรที่เป็นตัวอย่าง ที่ดีนะครับ ออยากให้ มีการขยายผล ไป ทุก อำเภอนะครับและก็ทุกตำบลนะครับซึ่งจะได้ เพิ่มรายได้จากอาชีพหลักเพราะว่า พืชหลักนั้นสภาวะปัจจุบันนี้ก็ ราคาค่อนข้างจะ ผันผวนนะครับ